สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
สหวิทยาโหรา รายการในรอบนี้ สนับสนุนกันโดยท่านอาจารย์โอ ผู้มาดูแลในรายการทุกรอบ ท่านอาจารย์โอ ผู้มาดูแลในรายการทุกรอบก็มาถึงแล้วณบัดนี้นะ
ให้มันเหนียว
ไพ่เหนียวมามานี่มาเดี๋ยวอาจารย์จัดการเอง เนี่ยดูอาจารย์ท๊อปเนี่ยไพ่ไม่เหนียวแน่ <laughs> ท่านอาจารย์โอไม่เคยเจอ ไม่เคยเห็นนะ ลีลาสุดเร็วมาก กดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ โดยที่มีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการทุกรอบ นะท่านอาจารย์โอนี่ท่านเป็นผู้ดูแลรายการของเรา นะ อย่างแน่นอนนะเอามีใครโทรเข้ามาอีกกันเนี่ย อืม อืม
ไหน
อ๋อเดี๋ยวดูกันแป๊บหนึ่ง อืม เนี่ย
ตอนนี้เป็นเวลาโทรกลับหรือไงล่ะ
ไม่ใช่นะ โดยที่มีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการทุกรอบ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับนะ กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อย นะ เก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น นะ แชร์แล้ว โอ้โหมากันไวมากเลยรอบนี้ ขอบคุณนะครับที่ให้การสนใจรายการเรานะ รายการเรามีผู้ดูแลนะมีอาจารย์โอเป็นผู้ดูแลในรายการ นะเหมือนเดิมครับ กดแชร์แล้ว นะตามด้วยชีเรน นะและตามด้วยคำถามครับโอ้โหเข้ามากันเก้าสิบเก้าคนนะเนี่ย ไวมากนะครับนะกดแชร์แล้วตามด้วยชีเรน
ต้องแชร์ก่อนไหม
แชร์ก่อนดีครับนะขออนุญาตแชร์นะครับจนกว่าจะครบสิบคนแล้วเดี๋ยวตอบให้ นะ บอกให้กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น นะ แชร์แล้ว ตามด้วยชีแบรน นะ และตามด้วยคำถาม นะ ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามครับอย่าลืมครับ เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ นะเมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแรน นะ และตามด้วยคำถาม โดยที่มีท่านอาจารย์โอ มาเป็นผู้ดูแลรายการ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้ง นะ อย่าลืมครับกดแชร์ออกไป นะ นะ ไหนดูซิมีหลายคนเลยมีอยู่สามคนเนี่ยโอ้โหทั้งทีมเลย อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะ สวัสดีนะครับ กดแชร์ออกไป
กดแชร์
นะ พิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
กดแชร์และพิมพ์
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม มาครับกดแชร์ออกไป นะ กดแชร์ออกไป นะมาเดี๋ยวรอก่อนให้มีคนถามเก้าสิบเก้าคนก่อนเดี๋ยวจะตอบให้ อย่าลืมนะ
อาจารย์ได้แล้วค่ะ
มา
มาใครใครก่อน นัดค่ะ แชร์แล้วค่ะ ดวงเอพริลนะคะ นัดค่ะ ปัญหาเรื่องเงินที่ทะเลาะกันจะสามารถเคลียร์กันได้ไหมคะ
ยังเคลียร์กันไม่ได้นะขอรับอืม
เหมือนเครียดกันมากเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะอาจารย์ คือเหมือนเขาเอาจริงเอาจังกันมากเลยอะแบบเครียด
อืม
หนักเลยอะค่ะ
มา
แชร์แล้วตามสมัครงานที่ร้านมือถือไว้จะได้ทำไหมคะ
ยังไม่ได้ทำครับตอนนี้ครับพูดตรงๆนะเพราะว่า
สามวัน
เออ
ส้ม ยื่น กู้กสิกรจะอนุมัติไหมคะ
ต้องเจรจาต้องไปคุยกันอีกอ่ะ อืม
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์นะคะอ่ะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
นะโดยที่มีท่านอาจารย์โอมาเป็นผู้ดูแลรายการของเราเหมือนเดิม กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีแรน
กดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
นะอย่าลืมครับเพียงคนละ เก้าพัน เก้ ร้อย เก้าสิบเก้าแชร์เท่านั้น นะเข้ามากันได้ครับ นะคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะ อ่ะมาขอบคุณแล้วก็จบนะเออมาครับกดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ มาครับใครที่บอกว่าหาเงินหาทองไม่ได้ไหนใครที่บอกว่าเครียด เครียด นะโดยมีท่านอาจารย์โอ้เป็นประธานนะ ไปสวดพระคาถาเงินล้านกันบ้างเนอะช่วงเนี้ยดวงคนไม่ค่อยดี สวดเสริมดวงเสริมราศีกันได้ นะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอม สัมปจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสพยคาปรายันติพรหมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาพุทโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภาวหติพุทธมาอาอุณโมพุทธายะเวรทโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทสีเวรทสาเวรทิโยพุทธสามมานีมามาพุทธสสวาโหมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร โดยที่มีท่านอาจารย์โอ มาดูแลรายการอยู่ทุกรอบ กดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น นะ ถ้าไม่มีคนดูดวงมากๆจะไปทำรายการคนมีองค์ซะเลยวันนี้นะจะได้ไม่ไม่นี่มากนะ กดแชร์ออกไป
กดแชร์และพิมพ์แชร์และชื่อเล่นคำถามมาค่ะข้างหน้านี้เราดูไพ่ยิปซีทั่วไปนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาค่ะถามมาหนึ่งข้อนะคะครอบคลุมระยะเวลาสามวันเท่านั้นนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะอยู่แค่เพียงสามวันเท่านั้นค่ะ
อืม
ใครอยากรู้เรื่องอะไรนะคะถามมาได้ค่ะกดไลค์กดแชร์ก่อนเป็นค่าครูนะคะแล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล
แชร์แล้ว
้ ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะฝากกดติดตามเพจกดไลค์เพจให้ด้วยนะคะ สหวิทยาโหราค่ะและเดี๋ยวจะไปทำในรายการไปเปล่า
ไปไปทำไปทำในนี่ไปทำในรายการคนมีองค์นะไปเลยนะ เพราะว่า
ไม่ทำชมรมแล้ว
เออเพราะว่าถ้าถ้ามีคนถามน้อยเราจะไปทำคนมีองค์ดีกว่าครับมันเป็นรายการรายได้เราชัวร์กว่านะ ไปสบายกันในกลุ่มคนมีองค์ดีกว่าเนาะเออนะ ไม่ต้องมาลำบากครับตอบอะไรให้ใครง่ายดีนะอ่ะนะจะถามก็รีบถามเพราะว่าเวลาก็เหลือน้อยนะเออ นะถ้าจะดูดวงเป็นส่วนตัวก็มาติดต่อสอบถามได้หลังเหลืออีกหนึ่งนาทีนะเนี่ย
ค่ะ สนใจดูดวงอย่างละเอียดทำไม่อั้นในเวลา สิบห้า นาที สามสิบ นาที หกสิบ นาทีนะคะไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทอง
อืม
เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมค่ะ
จานโอนะเอ่อถ้าลิ้นมันรัวไม่ต้องไปอ่านมันเลยให้ผมให้เอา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 ไว้นี่ดีกว่าข้างหน้านี่เลย
อืม อืม อ่า
ติดต่อได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ครับ ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก เอาละ สำหรับรายการในรอบนี้ก็ถ้าจะหมดเวลาลงแล้วนะถ้ามันหมดเวลาผมก็ต้องไปนะเหลืออีกสามสิบวินาทีผมจะให้เวลาอีกสามสิบวินาทีส่วนสักตีนึงเลยว่ะไปไปสมจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพคาภรยันติ พรหมาจมหาเทวาพิรภาพวันตุเมมหาพุญโยมหาราโภพวันตุเมมิเตภาวหติ พุทธมาอาอุณโมพุทธายาเวรเทยาเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทัสเสเวรทัสสามเวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสสวาหุมสมเตชามิ
พุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิราทิโยวรโคนายังวรหิงสาวรทัสสยวรทัส วิไรทิโยพุทธสามานิมามาพุทธสสวะโหมสัมปติสามิ
เฮงเพ่งพาพาหาหาเรเร
เพ่งเพ่งพาพา หาเรเร
นะก่อนหน้านี้ก็สวดไปร้อยยี่สิบจบแล้วนะเดี๋ยวก็สวดอีกนะสวดเรื่อยๆเอาละหมดเวลาละ นะคิดว่าน่าจะพอแก่เวลาแล้วไปแล้วครับ